ไทยกลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมอำนาจโลก อเมริกาต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ประเทศไทยกำลังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญต่อเกมอำนาจระดับโลก ในยุคที่การแข่งขันของชาติมหาอำนาจเข้มข้นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียหรือแม้แต่สหภาพยุโรปทุกชาติล้วน ให้ความสนใจในบทบาทใหม่ของไทย ที่กำลังเติบโตอย่างเงียบแต่ทรงพลังการขยับตัวของประเทศไทยครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการพัฒนาระดับภายในประเทศ แต่เป็นการปรับยุทธศาสตร์ ในระดับที่ส่งผลต่อสมดุลของภูมิภาค โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุด ในเวลานี้การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องการลงทุนด้าน เทคโนโลยีสาธารณูปโภคขั้นสูง และการปฏิรูปด้านความมั่นคงทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาศึกษาแนวทางของไทยว่าเหตุใดประเทศที่เคยถูกมองว่ามีบทบาทแบบกลางๆจึงสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญในเวลาไม่นาน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยได้พัฒนายุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับทิศทางโลก ทั้งด้านพลังงานสะอาดการค้าเสรีเทคโนโลยีดิจิทัล และระบบโลจิสติกส์ระดับภูมิภาคการขยายเขตเศรษฐกิจ อี อี ซี ได้กลายเป็นหนึ่งในเสาหลักที่ทำให้ต่างชาติ เริ่มหันมาลงทุนอย่างจริงจังการลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา ทั้งบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติ โดยเฉพาะบริษัทจากสหรัฐที่เริ่มเห็นศักยภาพของไทยว่าอาจกลายเป็นฐานการผลิตแห่งใหม่ที่มีความเสี่ยงทางการเมืองต่ำกว่าในหลายประเทศ แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐต้องจับตาไทยอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องของทิศทางทางยุทธศาสตร์ที่ไทยกำลังเลือกเดินไทย เริ่มสร้างสมดุลใหม่ ระหว่างมหาอำนาจทำให้หลายประเทศมองว่าประเทศไทยกำลังเพิ่มน้ำหนักของตัวเองในเกมภูมิรัฐศาสตร์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นกับจีน โดยเฉพาะในด้านโครงสร้างพื้นฐานความร่วมมือด้านเทคโนโลยี ห้าจี และยุทโธปกรณ์ทำให้สหรัฐไม่อาจมองข้ามบทบาทของไทยได้ในขณะเดียวกันไทย ก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐอย่างแนบแน่น ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่มีเพียงไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ทำได้อย่างสมดุลเช่นนี้ นอกจากนี้ไทยยังเริ่มมีบทบาทเด่นขึ้นในด้านความมั่นคงของภูมิภาค โดยเฉพาะการเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเส้นทางการเดินเรือการค้าและห่วงโซ่อุปทานระดับโลกการที่หลายประเทศต้องการใช้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น การพัฒนาโครงการท่าเรือน้ำลึกโครงข่ายรถไฟความเร็วสูง และศูนย์กลางกระจายสินค้าทำให้สหรัฐเริ่มประเมินว่าไทยอาจกลายเป็นจุดที่มีความสำคัญพอๆกับสิงคโปร์ในอนาคตอันใกล้ สหรัฐยังจับตามองอย่างใกล้ชิดถึงการขยับตัวของไทย ในด้านความร่วมมือทางทหาร ซึ่งแม้ว่าไทยจะยังเป็นพันธมิตรดั้งเดิมของสหรัฐแต่การเปิดช่องทางความร่วมมือกับประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีใต้จีน และยุโรปทำให้สมดุลทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนหลายโครงการด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย เริ่มพัฒนาไปไกลกว่าที่คาด ทั้งการผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศการพัฒนาระบบโดรนสอดแนม และโดรนรบรวมถึงความร่วมมือทางวิศวกรรมขั้นสูงกับหลายประเทศ สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นตัวแปรที่ไม่อาจมองข้ามใน เกมอำนาจของเอเชีย ในขณะที่โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันด้านเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีรุนแรงขึ้นไทย กลับสามารถใช้โอกาสนี้สร้างตัวตนใหม่ ในเวทีระหว่างประเทศประเทศไทย เริ่มถูกมองว่าเป็นหนึ่งในฐานการผลิตที่มีเสถียรภาพที่สุด ในภูมิภาคทั้งในด้านต้นทุนแรงงานที่เหมาะสมความเชี่ยวชาญในภาคอุตสาหกรรม และความพร้อมในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทำให้บริษัทจากสหรัฐและยุโรปจำนวนมากเริ่มโยกย้ายฐานการผลิตเข้ามามากขึ้น ความนิ่งของไทยในด้านการเมืองระหว่างประเทศ และการไม่เลือกข้างอย่างสุดโต่งทำให้ไทยได้เปรียบหลายประเทศที่กำลังถูกดึงเข้าไปในความขัดแย้งของมหาอำนาจยิ่งโลกมีความตึงเครียดมากเท่าไรบทบาทของไทยยิ่งโดดเด่นขึ้นเท่านั้น เพราะไทยกลายเป็นประเทศที่ทุกฝ่ายสามารถเข้ามาร่วมมือได้ โดยไม่เกิดความขัดแย้งทางการทูต ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ประเทศไทยกำลังถูกจับตามอง ในฐานะตัวแปรสำคัญของภูมิภาค ไม่ใช่แค่เพราะศักยภาพทางเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วแต่เป็นเพราะยุทธศาสตร์ที่ไทยเลือกเดินอย่างรอบคอบ และสมดุลความสามารถในการรักษาความสัมพันธ์กับทุกมหาอำนาจ พร้อมกันทำให้ไทย กลายเป็นประเทศที่ใครก็ต้องการเป็นพันธมิตร และสิ่งนี้เองที่ทำให้สหรัฐเริ่มมองไทยในมุมใหม่ ไม่ใช่เพียงพันธมิตรเก่าแก่แต่เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่ออนาคตของภูมิภาคเอเชียอย่างแท้จริง การเติบโตของประเทศไทยในยุคใหม่ ได้เริ่มขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นของมหาอำนาจเสมอมาไม่ว่าจะเป็นการทูตเศรษฐกิจเทคโนโลยีหรือความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับของความสำคัญที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้สหรัฐ เริ่มรับรู้ได้ว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงพันธมิตรเชิงสัญลักษณ์เหมือนอดีตอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญในสมการอำนาจโลก ซึ่งสามารถเปลี่ยนดุลกำลังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีนัยสำคัญหนึ่งในสิ่งที่ทำให้สหรัฐรู้สึกว่าต้องจับตามองประเทศไทยอย่างใกล้ชิดคือบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในเครือ ข่ายทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะความสามารถของไทย ในการรักษาความสัมพันธ์กับหลายฝ่ายพร้อมกันทั้งจีน สหรัฐ ซาอุญี่ปุ่น อินเดียและอาเซียนอย่างสมดุลการรักษาดุลแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยแต่เป็นเพราะไทยเรียนรู้จากอดีตใช้นโยบายการทูตแบบหันหลายด้านที่ทำให้ไทยไม่ตกเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งแต่กลับได้รับประโยชน์จากการแข่งขันของมหาอำนาจแทน สิ่งที่ทำให้สหรัฐต้องสนใจเป็นพิเศษ คือการที่ไทยเริ่มดึงดูดการลงทุนจำนวนมากจากประเทศที่สหรัฐต้องการรักษาระยะห่างเช่นจีนและซาอุดีอาระเบียการลงทุนในเทคโนโลยีและพลังงานใหม่ จากสองประเทศนี้ได้ทำให้ไทยมีกำลังการผลิตและศักยภาพใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าครบวงจรการตั้งศูนย์ข้อมูลระดับภูมิภาคการพัฒนาเมืองอัจฉริยะและระบบโลจิสติกส์สมัยใหม่ การเติบโตเช่นนี้ทำให้ไทย กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในห่วงโซ่อุปทานของเอเชีย และทำให้สหรัฐตระหนักว่า หากไทยเอนเอียงไปฝั่งใดมากเกินไปฝ่ายนั้นอาจจะมีอำนาจควบคุมเส้นทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ขณะเดียวกันความร่วมมือด้านพลังงานของไทยกับตะวันออกกลาง โดยเฉพาะซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลายเป็นสิ่งที่สหรัฐกังวลไม่น้อย เพราะอนาคตของเศรษฐกิจโลกกำลังมุ่งไปสู่พลังงานสีเขียวและไทยกำลังได้รับข้อเสนอพิเศษ จากกลุ่มประเทศอ่าวมากกว่าประเทศอื่นในอาเซียนการลงทุนในโครงการไฮโดรเจนเขียวการผลิตแบตเตอรี่ ขนาดใหญ่และการสร้างนิคมอุตสาหกรรมพลังงานใหม่ ในภาคตะวันออกของไทย ทำให้ประเทศกลายเป็นฐานด้านพลังงาน ที่สามารถส่งต่อไปยังทั้งอาเซียนและอินเดียได้สิ่งนี้ไม่เพียงสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่ ตั้งเป็นอิทธิพลเชิงภูมิรัฐศาสตร์โดยตรง ซึ่งสหรัฐรู้ดีว่า หากไทยขึ้นมาเป็นศูนย์กลางพลังงานใหม่ของภูมิภาคจริงๆ จะทำให้โครงสร้างอำนาจของเอเชียเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ด้านความมั่นคงและการทหารแม้ไทย จะยังมีความร่วมมือระยะยาวกับสหรัฐ ผ่านการฝึกคอบราโกลแต่ประเทศไทย ก็เสริมความสัมพันธ์กับหลายประเทศมากขึ้นทั้งจีนเกาหลีใต้อินเดียและญี่ปุ่น การเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบเรดาร์ติดตามดาวเทียมระบบตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศรุ่นใหม่ และการวิจัยเทคโนโลยีป้องกันไซเบอร์ทำให้ไทย ไม่ใช่ผู้รับเพียงอย่างเดียวแต่เริ่มเป็นผู้พัฒนาและผู้ร่วมสร้างเทคโนโลยีทางทหารสหรัฐ มองเห็นว่าไทยกำลังก้าวไปสู่ระดับที่สามารถตัดสินใจได้เองว่าจะร่วมงานกับชาติใดในด้านความมั่นคงโดยไม่ตัด ต้องพึ่งพามหาอำนาจเพียงรายเดียวเหมือนในอดีต สิ่งที่ทำให้สหรัฐรู้สึกหนักใจมากที่สุดคือการที่ไทย สามารถสร้างความน่าเชื่อถือเชิงการทูตขึ้นมาได้อย่างมั่นคงประเทศไทย กลายเป็นประเทศที่หลายฝ่ายยอมเข้าหาไม่ว่าจะเป็นจีนที่ต้องการเส้นทางเชื่อมต่อไปยังอาเซียนอินเดียที่มองไทย เป็นสะพานเชื่อมออกสู่แปซิฟิก หรือตะวันออกกลางที่ต้องการกระจายการลงทุนออกจากภูมิภาคเดิมไทย จัดการทุกฝ่ายได้อย่างสมดุล และไม่ขัดแย้งกับใครทำให้ประเทศมีบทบาทดีขึ้น เรื่อยๆ ในเวทีโลกความสามารถนี้เป็นสิ่งที่มหาอำนาจหลายชาติ ไม่มีเพราะส่วนใหญ่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเสมอ อีกปัจจัยสำคัญคือเศรษฐกิจไทย เริ่มฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นรถไฟความเร็วสูงท่าเรือน้ำลึก และระบบขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่ทันสมัยโครงการที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกเช่นแลนบริดจ์และศูนย์โลจิสติกส์อาเซียนทำให้ไทย กลายเป็นศูนย์กลางใหม่สำหรับการค้าสหรัฐ รู้ดีว่า หากไทยสามารถทำให้โครงการเหล่านี้สำเร็จ จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ด้านการขนส่งของภูมิภาค ซึ่งอาจทำให้การพึ่งพาเส้นทางทางทะเลที่สหรัฐควบคุมลดลงอย่างมาก สหรัฐยังรายงานว่าไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่นักลงทุนต่างชาติสนใจมากที่สุด ในเอเชีย เพราะมีความเสถียรทางการเมืองมากขึ้น และมีแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจที่ชัดเจนกว่าเดิมการเติบโตของภาคเทคโนโลยีสตาร์ทอัพโลจิสติกส์และพลังงานใหม่ ทำให้ไทยถูกจับตามองว่าอาจกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แข่งกับสิงคโปร์และเวียดนามความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ทำให้ไทย ไม่ใช่ประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีบทบาทแล้ว แต่กลายเป็นประเทศที่สามารถกำหนดทิศทางเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศได้มากกว่าที่หลายฝ่ายเคยคิดไว้ ด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้สหรัฐจึงต้องจับตามองทุกก้าวของไทยอย่างละเอียด เพราะประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดที่สามารถขยับเปลี่ยนดุลอำนาจของทั้งภูมิภาคได้ทุกการตัดสินใจของไทยในวันนี้สามารถส่งผลได้ทั้งในด้านเศรษฐกิจความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในระดับที่โลกไม่คาดคิดมาก่อน ประเทศไทยยังคงแสดงบทบาทเชิงรุกบนเวทีโลกอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้หลายประเทศ รวมถึงสหรัฐ ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะแม้ไทยจะไม่ใช่มหาอำนาจทางทหารหรือเศรษฐกิจแต่พลังอิทธิพลเชิงยุทธศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในระบบโลก โดยไม่ต้องใช้การเผชิญหน้าแบบตรงไปตรงมาสิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆคือความสามารถในการรักษาสมดุลระหว่างประเทศใหญ่ การใช้ความเป็นกลางอย่างชาญฉลาด และการขยายความร่วมมือเชิงลึกกับหลายภูมิภาค ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังเปลี่ยนบทบาทไทยจากผู้ติดตามกลายเป็นตัวแปรเกมที่หลายชาติไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยได้สร้าง connection ใหม่ ทั้งในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยี และความมั่นคง ซึ่งทำให้ประเทศมีน้ำหนักต่อรองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบทบาท ในอาเซียนก็เพิ่มความสำคัญเพราะไทยกำลังผลักดันให้ภูมิภาคเป็นกลไกกลางที่ลดความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจ โดยใช้ทั้งการเจรจาการเปิดช่องทางค้า และการลงทุน และการร่วมมือด้านโครงสร้าง พื้นฐานระดับภูมิภาคสิ่งนี้ทำให้ไทยเปลี่ยนสถานะจากผู้สังเกตการมาเป็นประเทศที่สามารถกำหนดทิศทางกระแสในภูมิภาคได้อย่างมีน้ำหนัก ขณะเดียวกันไทยยังมีการเร่งพัฒนาโครงการเทคโนโลยีระดับสูงเช่น เมืองอัจฉริยะศูนย์ข้อมูลระดับภูมิภาค และเทคโนโลยีเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วสิ่งเหล่านี้ทำให้บริษัทจากสหรัฐยุโรปญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ต้องรีบเข้ามาแข่งขันเพื่อรักษาตำแหน่งของตนในตลาดไทย เพราะไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศผู้บริโภคอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นฐานการผลิตนวัตกรรม และดิจิทัล ฮับที่สำคัญ ซึ่งยิ่งทำให้ไทยมีบทบาทต่อระบบเศรษฐกิจโลกมากขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ นอกจากนั้นการที่ไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์กับมหาอำนาจได้พร้อมกันโดยไม่ขัดแย้งกับฝ่ายใด ถือเป็นความได้เปรียบที่หาได้ยากในยุคที่ประเทศใหญ่กำลังแข่งขันกันอย่างรุนแรงเมื่อสหรัฐเห็นว่าไทยมีความสำคัญมากขึ้น ก็ต้องปรับนโยบายใหม่ เพื่อไม่ให้เสียอิทธิพลขณะเดียวกันประเทศอื่นๆ เช่นจีนรัสเซียอินเดียและชาติอ่าวอาหรับก็เร่งขยายความร่วมมือกับไทยเช่นกันสถานการณ์นี้ทำให้ไทยสามารถเลือกประโยชน์สูงสุดได้จากทุกฝ่าย โดยไม่ต้องผูกมัดกับประเทศเดียวเหมือนในอดีต การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยที่กลับมาฟื้นตัวอย่างโดดเด่น ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทย ถูกจับตาโดยเฉพาะการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมอนาคต เช่นยานยนต์ ไฟฟ้าอวกาศการแพทย์ขั้นสูง และโลจิสติกส์ระดับภูมิภาคเมื่อไทย กลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของซัพพลายเชนในเอเชียนักวิเคราะห์ระบุว่าบทบาทไทยจะยิ่งเพิ่มพลังในเวทีโลก เพราะประเทศมหาอำนาจต่างต้องการเข้าถึงเส้นทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ไทยควบคุมอยู่ ทั้งหมดนี้ทำให้สหรัฐต้องยอมรับความจริงใหม่ว่าไทย ไม่ใช่พันธมิตรที่ถูกมองข้ามได้อีกต่อไปแต่เป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อสมดุลพลังงานเศรษฐกิจ และความมั่นคงในภูมิภาคขณะเดียวกันไทย ก็ยังใช้ความยืดหยุ่น ทางการทูตสร้างโอกาสใหม่ ให้กับตัวเองเป็นโมเดลที่หลายประเทศเริ่มมองว่าเป็นตัวอย่างของยุคการเมืองโลกแบบใหม่ ที่ประเทศไม่จำเป็นต้อง มีขนาดใหญ่ก็สามารถสร้างอำนาจเชิงผลกระทบได้อย่างมหาศาล การที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ตำแหน่งตัวแปรสำคัญในเกมอำนาจโลกนั้น ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะโชคช่วยแต่เกิดขึ้นจากการวางแผนระยะยาวการบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็วท่ามกลางสภาพโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาประเทศไทย ไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามหรือผู้เฝ้าดูเวทีโลกเหมือนในอดีตแต่กำลังกลายเป็นผู้กำหนดทิศทาง ในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเทคโนโลยีการทูตหรือความมั่นคงทำให้ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ต้องเริ่มจับตาความเคลื่อนไหวทุกอย่างของไทยอย่างใกล้ชิด และระมัดระวังมากขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาข้อมูลหลายด้านแสดงให้เห็นว่าประเทศไทย เริ่มมีบทบาทที่สามารถโน้มถ่วงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใหญ่ๆ ได้เช่นความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เปิดรับทั้งจีนอินเดียตะวันออกกลางรวมถึงขยายบทบาทไปยังยุโรป และรัสเซียทำให้ไทยไม่ต้องยึดติดกับขั้วใดขั้วหนึ่งเหมือนในอดีตการวางตัวแบบ Multi-Power Balance นี้ทำให้ไทยเป็นประเทศที่ทุกชาติอยากรักษาความสัมพันธ์ไว้เพราะไทยสามารถเปิดเส้นทางเข้าสู่ตลาดอาเซียนทำให้มหาอำนาจมองว่าไทยคือกุญแจสำคัญของเกมอำนาจภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะเดียวกันไทยเริ่มกลายเป็นพื้นที่การลงทุนเชิงกลยุทธ์สำหรับอุตสาหกรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะเทคโนโลยีควอนตัมพลังงานไฮโดรเจนสีเขียว และระบบอาวุธป้องกันภัยไซเบอร์ทำให้นักวิจัย และบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกต้องการเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อไม่ให้เสียโอกาสสำคัญการเติบโตเหล่านี้ ไม่ได้เพียงสร้างรายได้แต่ยังทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น จนหลายประเทศยอมปรับท่าทีเพื่อให้ความสัมพันธ์คงอยู่ในระดับที่ดี ด้านเศรษฐกิจไทยเริ่มสามารถตั้งกติกาบางอย่างของตัวเองได้มากขึ้น เช่นการตั้งเงื่อนไข การลงทุนการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับประเทศ และการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่ไม่พึ่งพามหาอำนาจเพียงชาติเดียว ผลลัพธ์คือไทย มีเสถียรภาพมากขึ้นกว่าครั้งก่อน และสามารถรับมือกับแรงสั่นสะเทือนจากเศรษฐกิจโลกได้ดีขึ้น ขณะที่ประเทศมหาอำนาจยังคงประสบความผันผวนไทยกลับสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจำนวนมาก จากการเป็นพื้นที่ที่มั่นคงและมีอนาคต ไม่เพียงเท่านั้นไทยยังประสบความสำเร็จในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน เชิงยุทธศาสตร์ เช่นท่าเรือน้ำ ลึกรถไฟความเร็วสูงระบบโลจิสติกส์อัจฉริยะและศูนย์ข้อมูลระดับภูมิภาคสิ่งเหล่านี้ ช่วยทำให้ไทย กลายเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญระหว่างเอเชียกับโลก โดยเฉพาะการสร้างเส้นทางเศรษฐกิจที่ทำให้หลายประเทศต้องอาศัยไทย เป็นประตูเข้าสู่ตลาดขนาดใหญ่ ซึ่งกลายเป็นแรงผลักดันให้อเมริกาต้องเพิ่มการวิเคราะห์ และติดตามการเติบโตของไทยอย่างต่อเนื่อง ในด้านความมั่นคงแม้ไทยจะไม่ได้เป็นชาติที่มีกองทัพใหญ่ที่สุด หรือใช้งบประมาณมหาศาลแต่ไทยสามารถพัฒนาขีดความสามารถที่เหมาะสมกับภูมิภาคโดยเน้นระบบป้องกันตนเองเทคโนโลยีตรวจจับสมัยใหม่ และการจัดหาอาวุธแบบหลากหลายจากหลายประเทศไม่ผูกติดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสิ่งนี้สร้างสมดุลที่ทำให้ไทยไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของมหาอำนาจและยังทำให้ไทยได้รับความเชื่อถือจากหลายประเทศในฐานะรัฐที่มีเสถียรภาพและไม่ใช่ภัยคุกคามของภูมิภาค เมื่อรวมปัจจัยทั้งหมดเข้าด้วยกันประเทศไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นระดับภูมิภาคอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในบางสถานการณ์การวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของสหรัฐระบุว่าการเติบโตของไทย เร็วเกินกว่าที่คาดการไว้ทำให้สหรัฐต้องขยายการเฝ้าระวังในเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นเพราะไทยอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนโครงสร้างอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่สหรัฐต้องใช้เวลามากขึ้นเพื่อติดตามไทยเป็นสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยได้ขึ้นมาสู่ตำแหน่ง ที่ไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไปการเดินหน้าของไทยในยุคใหม่สะท้อนถึงความมั่นใจความพร้อมและความมุ่งมั่นของประเทศที่ไม่ต้องการเป็นเพียงผู้ตามแต่ต้องการเป็นผู้สร้างอนาคตของตัวเองทั้งหมดนี้กำลังเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นพลังอำนาจใหม่ที่โลกต้องให้ความสำคัญอย่างแท้จริงและความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะเส้นทางในอนาคตยังเปิดกว้างให้ไทยก้าวขึ้นไปได้สูงกว่านี้อีกมาก